สวัสดีครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาตามล่าตามล่าตามหาไอตัวการ์ด SR ของไอขนมโอเดนย่านะในเวอร์ชันของไอเซนเซย่านะฮะ นี่ก็ได้มาอีกฮะ ตอนนี้หาง่ายครับไปตามร้านเซเว่นส่วนมากนะจะมีเมื่อกี้ร้านเซเว่นที่ผมไม่ค่อยได้ไปแต่ผมก็ขอเคยขอเบอร์เขาไว้ไง เขาอะโทรไลน์มาหาผมว่าให้ไปเอามีสองแพ็คเดี๋ยวว่าค่ำๆจะเข้าไปเอาคือตอนมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าร้านเซเว่นโทรมาตามผมไปเอา ไอไอเนี่ยการ์ดโอเดนย่าที่ร้านเขาอะเออเป็นแพ็คอะสองล้านแล้วนะอาทิตย์เนี้ยคือเหมือนกับคนไม่ค่อยเล่นหรือว่ายังไงไม่รู้นะคือมันก็ไม่ไม่ไม่ปังเหมือนกับไอตัวการ์ดไอเนี่ยดราก้อนบอล ภาคยี่แปดหรือแปดยี่สิบแปดจุดห้านะ ก็ไม่รู้ยังไงกัน เห็นล่าสุดเพิ่งมีเมื่อวานเปิดให้จองไอ้ box set A B C นะก็ ผมก็ไม่ได้จองแล้วพอก่อนก็ไม่ได้จองผมดูว่า ถ้าจะอยากได้การ์ดใน box set ที่ผมดูนะก็คือไอ้เซต A การ์ดเซย่าใบเดียวที่อยากได้ถ้ามันเป็นวิบวับอะนะก็คือมาเอาใบ normal มาทำใบวิบวับใช่ไหมแล้วก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปแล้วก็มีแถมโปสเตอร์แล้วก็มีแถมลุ้นไอ้นี่ลุ้น SSR ใส่มาห้าใบ ก็คือจากร้อยใบเนี่ยห้าใบของ SSR จะมาอยู่ใน box set นะฮะ ไปฟังก่อนแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าไอ้เลขเบิล SSR ที่บอกว่ามีแค่สิบใบออกมามั่งหรือยังอะนะ เห็นเขาคุยกันว่าไอ้ตัวขนาดไอ้การ์ดบางระดับอะบางใบยังไม่โผล่เลยอะเออก็แต่ราคาการ์ดก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมเห็นนะนะ ไอ ที อาร์ ก็อยู่สามร้อย SR มีคนปล่อยห้าร้อยยังไม่ออกเลยตอนเนี้ยบางใบอะนะ แล้วก็ไอ้ที่ขอบขอบเงิน ที อาร์ เห็นปล่อยกัน มันแปดร้อยมั้งที่เห็นนะแป๊บๆอะนะ โอเคฮะเอานี้ได้นี่มานี่เดี๋ยวคุยตัวนี้ก่อน มันเป็นขนมชื่อว่าช็อกช็อกโกแลต โค้ดบิสกิตนะยี่ห้ออะไรวะไม่รู้ดิมันเขียนว่า Justice League อันนี้เป็นขนมไม่ใช่ของไทยนะเออมันเป็นไอ้ที่ผลิตมันอยู่ที่อินโดนีเซีย อะไร พี ที Korea Bisco แล้วคนไทยเหมือนไปนำเข้ามาขายแล้วจะให้เขาอะทำไอ้นี่มาให้ไอ้กล่องที่เป็นภาษาไทยอ่ามี เออแต่ผลิตที่อินโดแล้วก็ลิขสิทธิ์ของทางนู้นอ่ะเพราะทางไทยก็ไม่เห็นไม่เห็นมีโปรโมทอันนี้ได้มาจาก ซี เจ นะอ่าผมไปเดินไปเจอไอ้กระแปลกดีซื้อมาอันยี่สิบบาทขนมน่าจะคล้ายๆกับกูริโกะบ้านเราไงนะอ่าแต่ว่ามันมีแถมไอ้นี่สติกเกอร์สามสิบแบบอ่าเป็น ดี ซี นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแถมกี่ใบอะไรเพราะแถมใบเดียวนี่ถือว่าแพงนะยี่สิบบาทอะแต่ว่าเป็นขนมนำเข้าไง เดี๋ยวมาดูกันตอนแรกเอาเซย่าก่อนไปลุยเลยดีกว่าได้มันเสียเวลา จะมีลุ้นอะไรดีๆไหมเนี่ยมาลุยกันซองที่หนึ่ง เดี๋ยวตัดโดนการ์ดนะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับเซย่าได้อะไรดีๆกันบ้างละ ลูกค้าที่ผมขายผมมีขายเป็นแพ็คด้วยไงเพื่อนลูกค้าผมมาเขาซื้อไปเขาได้นี่มาอีคิอ่าเป็น SR ขอบเงินได้มาใบหนึ่ง ซื้อไปสามห่อ ซองแรกจะมาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโหมันติดกันจนนึกว่ามีใบเดียวอ่ะ นี่ครับ ซองที่หนึ่ง ซองที่สอง ช่วงนี้เป็นไงเพื่อนๆรถกลับมาติดได้เดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกกลางวันรถก็ติดมากเลยเดี๋ยวนี้ วันนี้ไอ้นี่เข้านะอ่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมอะไรอ่ะวันพีชนะฮะ เลส เป็นภาคมูวี่เข้าโรงวันแรก เดี๋ยวว่าจะค่ำๆดูดูอ่ะเดี๋ยวไปออกไปดู normal นี่ นี่นะครับ ไม่รู้นะความรู้สึกผมอ่ะก็คือพูดตรงๆอ่ะแบบไม่ไม่ต้องอวยกันนะก็คือไอ้พาเซย่ามันจะด้วยอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าความนิยมอ่ะมันตกลงมาจาก part ยี่แปดจุดห้าอาจจะเพราะการ์ตูนมันออกมานานแล้วเนาะแล้วมันก็ไม่ได้มีภาคใหม่ออกมาเท่าไหร่ใช่ป่ะ เออ ก็เลยไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้ part ต่อไปมันจะใช่ไหม แต่เดี๋ยวมีไอ้ขนมไอ้กลมๆมานี่ไอ้อะไรเหรียญอะไรเขาอ่ะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไอ้ตัวเหรียญอ่ะ นี่ครับ ไปดูใกล้ๆ สองที่สามมาสองที่สี่ ก็ต้องต้องเล่าต้องเท้าความเลยผมอะตั้งแต่ซื้อขนมบริยาออกผมยังไม่เคยเจอเอ็นล้วนนะส่วนตัวไม่เคยเจอนะแต่มีลูกค้าผมเจออยู่สองครั้งอ่า แต่คือเขาเจอกันนะถือว่าดวงดีแล้วพานี่ผมเปิดน้อยผมเปิดนี่ไม่ถึงสิบแพ็คนะเนี่ย ด้วยความผมดูแล้วมันแปลกๆอ่ะเอออย่างที่เคยเล่าให้ฟังในในในคลิปก่อนอ่ะ ไอตัว ไอตัว Seven Wonder ผมเล่นไปแพ็คเดียวแล้วก็จังหวะได้ได้ได้ ที อาร์ มาใบขอบทองมาใบหนึ่งไง แล้วก็ไอ้นี่ก็จองไปอะไรอ่ะ อ๋อไอออนไลน์ก็จองไปห้าห่อเปิดไม่ถึงสิบห่อเลยอืม เพราะที่ถ้าที่คนเปิดก็จะคงคงสังเกตผมว่าไอ้พวกไอ้ Black Saint ออกเยอะมากเลยอ่ะเออเยอะมากอ่ะบางคนเห็นเขาเปิดไปแล้วเขาได้ไอ้ไอ้ Black Dragon อ่ะเป็นแผงอ่ะ เมื่อวานไปเซเว่นแถวบ้านมันมีแบบแกะแล้วอยู่มันเป็น shelf เต็มเลยแต่ผมก็ไม่ซื้ออะซื้อนี่มาดาบพิฆาตอสูร อ่ะสองที่ห้าแล้วยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ ขอตื่นเต้นเลยแล้วกันนะไม่อยากลุ้นยันซองสุดท้าย ห่อก่อนหน้านี้เปิดยันซองสุดท้ายอ่ะโอ้โหลุ้นกันแบบ เหลืออีกสามถุงมามาลุ้นกัน ก็อย่างที่บอกผมเปิดไปถึงสิบแต่ว่า part ก่อนอ่ะเปิดไปสี่สิบกว่าห่ออ่ะเออ ไม่รู้เด็มัน การ์ดมันไม่รู้ว่าไอ้ อาร์ กับ อาร์ อาร์ มันออกเยอะเกินอ่ะล็อตแรกๆใช่ป่ะแล้วก็เออคนเปิดมันก็ท้อนะอืม เห็นบางคนเปิดเป็นสิบห่อไม่เจอขอบทองอันนี้เซ็งเลยนะ เดี๋ยวนี้เห็นไปไปดูถ้าเกิดถ้าใครไม่คิดจะเก็บครบชุดเก็บเป็นบางใบผมแนะนำนะไปดูตามกลุ่มเออมันจะมีขายไม่แพงอ่ะ ซึ่งถ้าคุณไปหาเองคุณอาจจะเสียเงินมากกว่านั้นอ่ะไม่รู้นะความคิดส่วนตัว แม่งซ้ำแต่เมื่อกี้เพิ่งได้มาคู่นี้หรือเปล่าไม่รู้ ไอ้สองสุดท้ายแล้วอ่ะอย่านะเว้ยเอ็นล้วนไม่เอานะ ไอ้ยาออกซองนี้เลยแล้วกันนะอย่าไปซองสุดท้ายเลย ใครซะขอยังต่ำ อาร์ อาร์ นะเว้ย R อย่างเดียวไม่เอานะโอ้ my god ตายแล้วพี่น้องอ่ะเซย่ามากับชุดเกราะอันนี้ของมันเลยเลย นะ <laughs> เฮ้ยซองสุดท้ายอ่ะตายแล้วไม่อยากเลย ไอ้ยา เฮ้ยซองแฟบด้วยพี่น้องอ้าวอ้าวอ้าวพวกเราเนี่ย ซองแฟบในตำนานเนี่ยเขาเขาเรียกกันแต่ว่ามันไม่มีหรอกมันก็อุบัติเหตุแบบเออซองมันโดนแบบรั่วอะไรเงี้ยมันก็เลยแฟบอ่ะแต่แม่งซองสุดท้ายเลยอ่ะ เนี่ยหมดแล้วเอาไงวะโอ้ถ้าเอ็นล้วนนี่เซ็งเป็ดเลยนะผมแม่งทำลายสถิติเลยนะสาม part มาไม่เคยเจอเอ็นล้วนอ่ะถ้าอันนี้เป็นเอ็นล้วนนี่ซองแรกเลยนะ อย่าเชียวนะ ตายอู้ออกซองสุดท้ายเซ็งมากเลย อย่านะ เรามาลุ้นไปพร้อมกัน จะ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 มาโดนเอ็นล้วนกันห่อนี้หรือเปล่า เฮ้ยเอาไม่ไม่ไม่เอ็นล้วนละ แวบเห็นแวบมาละ อ่าอ่า เห็นไหมอ่าลุ้นไปเพราะเห็นไหมอ่ะให้ใกล้ๆไปลุ้นลุ้นพร้อมกันเลย อ่า นี่ครบ แก๊งพระเอกฮะ เออ ได้เป็น อาร์ อาร์ ก็ยังดีใบนี้ยังไม่มีด้วย โอเค ก็โอเค เห็นจะแวบๆอันนี้แวบๆไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แสงไม่พอ ไฟหายไปดวงหนึ่งก็เลยเปิดไฟได้แค่นี้ เนี่ย เออ ก็ได้ใบนี้มานะครับ เป็นการ์ดเบอร์ที่เอ่อเก้าสิบหกนะ นี่ เป็น อาร์ อาร์ แล้วอันนี้ก็ ก็โอเค ลุ้นกันจนถึงซองที่แปดอีกแล้ว <laughs> ได้ อาร์ อาร์ มาอีกใบนึง เอ้ย รอบนี้แปลกผมได้ อาร์ อาร์ มากกว่า R นะ เออ ได้ อาร์ หลายใบ แต่ได้ R ไม่แบบใบสองใบที่เป็น อาร์ อาร์ เยอะ แต่ใบนี้ก็สวย จริงๆนะ ถ้าได้ใบเนี้ย ดีผมได้ ที อาร์ ใบที่เราไม่ค่อยสนใจ ไม่หรือไม่ได้กะเก็บด้วยซ้ำไป อันนี้มันก็ยังโอเคไง มันเป็นแก๊งพระเอกอะเนาะ มาแล้วเดี๋ยวมาดูขนมที่เราเพิ่งได้มา อ่า ถ้าใครถ้าเกิดเปิดแล้วชอบใจก็ไปดูที่ร้าน ไอ ซี เจ นะ สาขาเขาเยอะนะ ซี เจ เดี๋ยวนี้ ขนมมันจะมีขนมที่แปลกๆกว่าของเซเว่น อ่า ลองไปดูเผื่อจะโดนขนมอ่ะที่อาจจะโดน มันมีขนมอร่อยหลายตัวนะ เออ ลองเข้าไปดูกัน โอ้โห ขนมมันแยกเป็นนี่นี่เนี่ย ดูดิ มันจะให้ไอ้นี่มายังไงวะ ป๊อกกี้มันแยกเป็นสองย่อย หนึ่งสอง อ่ะ หลุดโห หลุดมาอย่างนี้เลย เอ้ย สองใบหรือเปล่า โอเค ได้ สติ๊กเกอร์มาสองอัน หล่นมาจากห่อเลยอ่ะ ไม่ได้ สติ๊กเกอร์แบบ คือ อ่า มันมีเจาะวงกลมอ่ะ ให้ดูทีอัน อันนี้ Harley Quinn แล้วก็อันนี้เป็นนี่ อันนี้เป็นเหมือนปกเลยอันนี้ มีไอ้นี่ อะไรวะ อ่า Superwoman Batgirl แล้วก็ Wonder Woman รวมหญิง รวมหญิง ก็เนี่ย ยี่สิบบาท ได้สติ๊กเกอร์มาสองใบ ก็ไม่รู้แต่มันแค่สามสิบแบบ ถ้าใคร เออ เป็นแฟนฝั่ง ดี ซี อยากจะเก็บ ผมว่ามันก็โอเคนะ อืม เนี่ย เห็นไหม อันนี้ แล้วก็นี่ เนี่ย เผื่อใครอยากจะเก็บอะนะ แล้วขนมมา เดี๋ยวแกะขนมดูกันเนี่ย ได้เหมือนกุริโกะหรือชิมด้วย อ่า ชิมด้วย พี่ พี่ หัว หัว มันหัวโต กุริโกะหัวโต นี่ <laughs> กุริโกะหัวโต ลองชิมดูนะ อืม ก็กินได้อะถามว่ามันก็สู้กุริโกะไม่ได้ แต่ว่าก็โอเคใช้ได้รสชาติใช้ได้ไม่ไม่แบดอืม เนี่ย มีตา Justice เอ่อ Justice League อยู่บนนี้ด้วย ก็ห่อยี่สิบบาท ใครสนใจอยากจะลองเก็บมาสติ๊กเกอร์มันก็จะบางๆหน่อยเนาะ ของเป็นของอินโดนะ เคลือบมันข้างหน้าสติ๊กเกอร์เคลือบมัน เผื่อใครอยากจะลองเก็บก็ลองดูนะ ขนมหน้าตาเป็นจะมีกล่องสองสีสีอ่าสีน้ำเงินกับสีแดงน่าจะเหมือนกันแหละแต่มีไอเนี่ยสามสิบแบบ โอเคฮะก็ตามล่าตามหาใครจะจองไอ้นี่ก็ แล้ววันนี้ไอ้เนี่ยที่บอกว่าเซเว่นโทรมาตามผมเขาก็ถามพี่จะจองไอ้นี่ไหมเถอะเขาตรวจจองให้ไอ้ตัวห้าเก้าห้าห้าเก้าอ่ะ อืม เห็นเพื่อนบอกมามันมีมันมีโค้ดลดราคาด้วยนะลดสามสิบห้าสิบอะไรนี่แหละเมื่อวานนะ แต่รู้สึกว่าล่าสุดโค้ดตัวนี้หมดแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะฮะ ใครที่สายสะสมนะ ก็จะมีคลิปอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ เออมีอาจจะมีของแปลกๆมานะฮะ ก็ช่วงนี้ผมสังเกตคนเอาของที่เขาสะสมมามาปล่อยกันเยอะบางทีก็เป็นของหายากของอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อย่างผมเมื่อวานผมเพิ่งขายเกมกดไปไอเกมกดแบบพับได้อะสมัยก่อนเกมแอนด์วอร์ผมขายมาริโอไป คนขายไปสามพันหกอ่ะเออ ตัวนี้ซื้อมาสองพันกว่าแต่ซื้อมาสองสามปีแล้วนะก็ขายได้ราคาก็มันผมมองเป็นการลงทุนนะของพวกนี้ซื้อแล้วคุณเก็บดีๆอ่ะ มันอายุมันสามสามสิบสี่สิบปีแล้วไงมันก็ มีมูลค่าแต่เราดูสภาพมันดีๆนะซื้อเก็บ ในช่วงนี้ใคร มีเงินเย็นไปไล่เก็บของนะพวกของสะสมอ่ะเพียบเลยเห็นคนแบบเงินมาอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีนะเขาเอาคนลงมาขายกันเพียบเลย เออแล้วก็ฝากนิดนึงถ้าใครสนใจเรื่องพวกเกมเครื่องเล่นเกมซอฟต์แวร์เกมมือสองอะนะ ผมมีร้านใน Shopee นะครับอ่า Die Hard Retro นะฮะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใน description นะใครสนใจไปอุดหนุนก็ได้นะแล้วก็มีเสื้อยืดด้วยนะฮะ เสื้อยืดก็จะเป็นเสื้อยืดเอ่อผ้าคอตตอนใส่สบายๆเดี๋ยวผมจะลงรูปไปให้ดูในในในท้ายคลิปแล้วกันถ้าสนใจจะอุดหนุนผมนะ โอเคครับก็ของผมช่องผมก็จะมีพวกรีวิวหนังด้วยลองเข้าไปดูได้นะฮะล่าสุดก็จะเป็นเรื่องอะไรอะ เอออะไรอะบึงกาฬเออก็ พอดูได้อะคือหนังไทยอะเนาะ โอเคครับก็สั้นๆละกันสำหรับคลิปรีวิวไอ้ตัวเนี้ยไอ้การ์ด ลุ้นหาไอ้ตัวการ์ดเซย่านะขอบทองก็ออกยากยากที่ผมเปิดไปเพิ่งได้มาอันเดียวอะแต่ดีที่ผมได้ SSR ใบสวยๆเยอะ แบ็กเซนไม่ค่อยมีเท่าไหร่โอเคครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ